สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้เป็นคลิปที่ 4 นะครับ ในรายวิชาพลังงานชีวภาพนะครับ เรายังอยู่ในบทที่ 2 นะครับ กระบวนการทางเคมีความร้อน Thermochemical Process นะครับ ซึ่งเรามาอยู่กันในหัวข้อ 2.3 กระบวนการทำให้เกิดแก๊ส หรือว่า gasification นะครับ อย่างที่ครูได้กล่าวมาในช่วงแรกๆนะครับของการทำคลิป ก็คือกระบวนการ Thermochemical Process ที่สำคัญเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 กระบวนการด้วยกันนะครับ กระบวนการแรกก็คือกระบวนการ combustion กระบวนการถัดมาที่ผ่านไปเมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็คือกระบวนการ pyrolysis แล้วก็ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นกระบวนการ gasification ถามว่าทั้ง 3 กระบวนการแตกต่างกันตรงไหน แตกต่างกันที่การใช้ปริมาณของออกซิเจนเป็นสำคัญครับ ถ้าเป็นกระบวนการ combustion ต้องการออกซิเจนในปริมาณมากนะครับ เพื่อให้เกิดการเผาไหม้นะครับ เกิดการสันดาปให้คาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ให้น้ำออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ แล้วก็ได้พลังงานออกมานะครับ ส่วนกระบวนการ gasification ที่เราพูดถึงนี้นะครับ จะเกิด partial oxidation นะครับ จะมีปริมาณออกซิเจน แต่ว่าเป็นเพียงบางส่วนนะครับ จะมีการจำกัดออกซิเจนอยู่นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ได้ส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นแก๊สนะครับ อาจจะเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์เห็นไหมครับ เพราะเราเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับ มีมีเทน มีไฮโดรเจน มีไนโตรเจนเกิดขึ้นด้วย และอาจจะมีไฮโดรคาร์บอนแก๊สนะครับ อีเทน อีทีน รวมถึงน้ำนะครับเขม่าเถ้าแล้วก็น้ำมันดิน ส่วนในกระบวนการไพโรไลซิสนี้นะครับ จะไม่มีออกซิเจนนะครับ จะไม่มีออกซิเจนนะครับ จะเกิดลักษณะคล้ายๆเหมือน thermal cracking นะครับ แต่เราเรียกว่าเป็น pyrolysis นะครับ ในกระบวนการ pyrolysis เราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ได้ทั้งเป็นแก๊ส ของเหลวแล้วก็ของแข็งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ในเรื่องปริมาณของออกซิเจน และก็ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้น ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับกระบวนการ gasification เนี่ยจะเกิด oxidation แค่บางส่วนเกิด partial oxidation ผลิตภัณฑ์ที่ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแก๊สเห็นไหมครับ กระบวนการทำให้เกิดแก๊สนะครับ ในส่วน ตารางที่ 2.14 นี้นะครับ ก็จะเป็นองค์ประกอบของแก๊สชนิดต่างๆ ที่เกิดจากชีวมวลแบบต่างๆ ที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ ในอุตสาหกรรมเปโตรเคมีก็คือกระบวนการ coal gasification หรือกระบวนการทำให้เกิดแก๊สด้วยถ่านหินนะครับ ในกรณีของการใช้ถ่านหินเนี่ยอุณหภูมิก็อยู่ที่ 832 นะครับ ปริมาณอากาศอยู่ที่ 2,836 กิโลกรัมต่อกิโลกรัมของชีวมวลนะครับ ในที่นี้ก็คือถ่านหินนะครับผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นก็ได้มีทั้งน้ำไนโตรเจน ไฮโดรเจน คาร์บอนมอน คาร์บอนได มีเทน แล้วก็มีไฮโดรเจนซัลไฟด์อยู่ด้วยนะครับ เราก็มีการศึกษาการใช้ชีวมวลนะครับ เช่นน้ำมันพืช ฟางข้าว ไม้ยืนต้นนะครับ ไม้ล้มลุก น้ำทิ้งมูลสัตว์ สามารถทำกระบวนการ gasification ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็จะเป็นแก๊ส รายละเอียดแตกต่างกันขึ้นอยู่กับชนิดของชีวมวลที่เกิดขึ้น อันนี้เขาทำเป็นเศษส่วนโมลนะครับจำได้หรือเปล่าเศษส่วนโมลจำนวนโมลของสารที่สนใจหารด้วยจำนวนโมลรวมนะครับ เช่นถ้าจะเป็นจำนวนโมลของน้ำก็หารด้วยจำนวนโมลของน้ำบวกไนโตรเจนบวกไฮโดรเจนบวกคาร์บอนมอนคาร์บอนไดมีเทนไฮโดรเจนซัลไฟด์นี่คือเศษส่วนโมลนะครับ รวมกันต้องได้1นะครับ นั่นแปลว่าในกรณีของถ่านหินส่วนใหญ่คือไนโตรเจนนะครับ แล้วก็คาร์บอนมอนแล้วก็ไฮโดรเจนเห็นไหมครับ เพราะว่ากระบวนการ coal gasification เนี่ย จุดประสงค์สำคัญนี่ก็คือเพื่อผลิต syngas นะครับ หรือว่าแก๊สสังเคราะห์ ก็คือคาร์บอนมอนกับไฮโดรเจนเป็นสำคัญ นะครับ ในกรณีของการทำ gasification นะครับ ด้วยระบบของมันเนี่ยก็จะมีการนำเข้านำออกของชีวมวลเนี่ยนะครับ แล้วก็แก๊สเนี่ยมีอยู่ 2 ระบบด้วยกันก็คือ updraft gasification นะครับ ซึ่งเป็นการป้อนชีวมวลจากด้านล่าง ด้านบนลงด้านล่างของถังปฏิกิริยาหรือว่า gasifier นะครับ ส่วนที่เป็นอีกอันหนึ่งก็คือ downdraft gasification นะครับ ลักษณะคล้ายกันครับ แต่ว่า วิธีการนี้นะครับ ให้แก๊สผสมระหว่างน้ำมันดิน และไฮโดรคาร์บอนซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากกระบวนการ จากปฏิกิริยานี้นะครับ ออกด้านล่าง โดยการให้อากาศลงด้านล่างผ่านถังหมัก แล้วให้แก๊สออกด้านล่างนะครับ อาจจะงงกับคำพูดเรามาดูรูปกันดีกว่าครับ นี่ เห็นไหมครับ อันนี้เป็น updraft นะครับ gasifier อันนี้เป็น downdraft gasifier ตำแหน่งของอากาศที่ flow เข้าไปแตกต่างกันถูกไหมครับ ตำแหน่งแก๊สที่ออกมาแตกต่างกันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือส่วนที่เป็น hopper ป้อนสารตัว biomass ลงมานะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็น updraft อันนี้เป็น downdraft นะครับ ลักษณะแตกต่างกัน นะครับ ในกระบวนการ gasification เนี่ยนะครับ เขาอาจจะมีการ ส่วนที่เป็น downdraft นะครับ อาจจะมีการลดปริมาณ น้ำมันดินนะครับ โดยการใช้ตัวเร่งปฏิกิริยา เช่นพวกโดโลไมต์นะครับ นิกเกิลนะครับ แล้วก็ควบคุมปริมาณของน้ำมันดินโดยการให้ความร้อนนะครับ ในกระบวนการ gasification เนี่ยครับ มันก็จะมีสิ่งปนเปื้อนปนมาอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถกำจัดได้โดยวิธีการที่แตกต่างกัน ตัวอย่างเช่นถ้าเป็นโลหะอัลคาไลน์นะครับทำให้เกิดการกัดกร่อนได้ เราก็กำจัดออกได้โดยการใช้การถูด้วยน้ำนะครับไนโตรเจนนะครับที่สามารถทำให้เกิดน็อกซ์ได้ แล้วก็สามารถการกำจัดโดยการถูด้วยน้ำนะครับกำมะถันนะครับ ก็กำจัดออกได้โดยใช้โดโลไมต์คลอรีน แก๊สบริสุทธิ์ที่ได้นะครับ จะต้องมีการเติมไอน้ำลงไปด้วยนะครับ เพื่อให้เกิดปฏิกิริยา water gas shift นะครับ เพื่อเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์ให้เป็นแก๊สไฮโดรเจนได้มากขึ้นนะครับ ปฏิกิริยา water gas shift อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ครูขออนุญาตให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือกระบวนการ coal gasification ที่ในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเขาดำเนินการกันอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้ถ่านหินนะครับ แล้วก็มีการป้อนอากาศเข้าไปนะครับ ก็จะเกิดปฏิกิริยาตามโซนต่างๆนะครับ แล้วก็มีแก๊สออกมานะครับ ในกระบวนการนี้มันได้คาร์บอนมอนถูกไหมครับ ก็เอาคาร์บอนมอนเนี่ย มีคาร์บอนนะครับที่เกิดขึ้นหมายถึงถ่านหินนะครับทำยาเกิดเป็นคาร์บอนไดนะครับคาร์บอนมอนกับคาร์บอนไดรวมกันเกิดเป็นคาร์บอนมอนนี่บวเป็น gasification นะครับ แล้วก็ gasification ถ่านหินกับไอน้ำนะครับ อันนี้เป็นบัวดวด react เป็น water gas shift นะครับเป็น water gas shift นะครับที่เมื่อสักครู่นี้ครูพูดถึง ปฏิกิริยา ที่บอกว่าจะต้องมีการเติมไอน้ำลงไปด้วยนะครับ เพื่อให้เกิดปฏิกิริยา water gas shift เพื่อเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์ให้เป็นไฮโดรเจน อันนี้หมายถึงปฏิกิริยานี้ นะครับ เดี๋ยวก่อน หมายถึงปฏิกิริยานี้ นะครับ เห็นไหมครับคาร์บอนมอนทำยากับ น้ำนะครับให้ได้เป็นคาร์บอนไดแล้วก็เป็นไฮโดรเจนครูเขียนถูกไหมเนี่ย เปลี่ยนจากคาร์บอนมอนไปเป็นไฮโดรเจนนะครับไปเปลี่ยนเป็นคาร์บอนมอนเป็นไฮโดรเจน นะครับคาร์บอนมอนเป็นไฮโดรเจน นะครับ เพราะว่าคาร์บอนมอนไป เหมือนรับออกซิเจนมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ไฮโดรเจนออกมานะครับ มีการใช้ประโยชน์ของพวกแก๊สที่เกิดขึ้นนะครับ เช่น เอาไปใช้ในการ ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ หรือว่าตัว syngas คาร์บอนมอนกับไฮโดรเจนเนี่ย ก็ไปใช้ในกระบวนการ Fischer-Tropsch นะครับ ซึ่งจริงๆ รายละเอียดก็มีอยู่ในหนังสือปิโตรเคมีละ เดี๋ยวครูก็คงจะพูดอีกทีหนึ่งสำหรับเรื่องพวก C1 Chemistry นะครับ นอกเหนือจาก ทำมาเป็น long chain ไฮโดรคาร์บอน long chain แอลกอฮอล์ long chain อัลดีไฮด์ นะครับจากกระบวนการ Fischer-Tropsch แล้วอาจจะทำ methanol synthesis นะครับก็คือเอาคาร์บอนมอนกับไฮโดรเจนมาทำปฏิกิริยากันนะครับรายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูในวิชาปิโตรเคมีกันนะครับ อันนี้เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นเขาแบ่งเป็น 4 โซนนะครับ โซนแรกก็คือพวก drying pyrolysis partial oxidation แล้วก็ reduction นะครับ อันนี้เป็น downdraft gasifier นะครับ ในส่วนของ combustion หรือ oxidation zone นี้นะครับ ก็เป็นส่วนที่เป็นบริเวณที่มีการป้อนอากาศเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่ออากาศหรือออกซิเจนเนี่ยก็จะทำปฏิกิริยากับพวก biomass เกิดเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เกิดเป็นน้ำปฏิกิริยานี้นะครับ จะความร้อนที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยานี้นะครับ จะถูกนำไปใช้ในปฏิกิริยาดูดความร้อน ซึ่งอยู่ในโซนที่เป็น reduction และก็โซนที่เป็น pyrolysis เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เราป้อนอากาศเข้าตรงนี้นะครับ ส่วนถัดมานะครับ เป็นส่วนของ reduction zone นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นพวกที่เป็นคาร์บอนเนี่ยนะครับ มาทำปฏิกิริยากับคาร์บอนไดเกิดเป็นคาร์บอนมอน คาร์บอนทำปฏิกิริยากับน้ำเกิดเป็นคาร์บอนมอนกับไฮโดรเจนนะครับ คาร์บอนทำปฏิกิริยากับน้ำเกิดเป็นคาร์บอนไดกับไฮโดรเจน คาร์บอนมอนทำปฏิกิริยากับน้ำเกิดเป็นคาร์บอนไดกับไฮโดรเจน คาร์บอนทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนเกิดเป็นมีเทน เพราะฉะนั้นแก๊สของ กระบวนการ gasification เนี่ยก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายนะครับ ทั้งคาร์บอนมอน คาร์บอนไดไฮโดรเจน แล้วก็มีเทน ไฮโดรคาร์บอนอื่นๆด้วยนะครับ ซึ่งปฏิกิริยาแต่ละปฏิกิริยาเขาก็จะมีชื่อเรียกนะครับ ปฏิกิริยาที่ 2.3 เรียกว่าเป็น Boudouard reduction นะครับ 2.4 เป็น water gas shift นะครับ แล้วก็ โซนถัดมาเป็น pyrolysis นะครับ หรือเป็น distillation zone นะครับ pyrolysis หรือ distillation zone นี้นะครับ ก็จะเป็นการรับความร้อนมาจากโซน reduction ทำให้พวก VM นะครับ หรือ volatile matter ที่อยู่ในเชื้อเพลิงเชื้อมวล เกิดการสลายตัวนะครับ เกิดเป็นเมทานอล เป็นอะซิติกนะครับ เป็น tar นะครับ อุณหภูมิที่อยู่ในโซนนี้ก็อยู่ในช่วงประมาณ 200-500 องศาเซลเซียส เห็นไหมครับ นอกเหนือจากคาร์บอนมอน คาร์บอนได น้ำมีเทนแล้วเราอาจจะได้ไฮโดรคาร์บอนตัวอื่นขึ้นมาด้วยนะครับ พวกที่เป็นอีเทน พวกที่เป็น กรดน้ำส้ม acetic acid นะครับ แล้วก็พวกน้ำมัน tar นะครับ โซนสุดท้ายก็เป็น drying zone นะครับ drying zone นะครับ ซึ่งโซนนี้ความร้อนก็จะลดมากนะครับทำให้อุณหภูมิไม่สูงพอที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาได้นะครับ แต่ว่าความชื้นในเชื้อเพลิงก็จะระเหยออกมา โซนนี้จะมีอุณหภูมิค่อนข้างต่ำนะครับ อยู่ที่ 100-200 องศาเซลเซียสนะครับ ในรูปที่ 2.4 นี้นะครับ ก็จะเป็นสมการเคมีต่างๆ นานานะครับ ว่าปฏิกิริยาไหนเป็นแบบไหนได้บ้าง นะครับ ปฏิกิริยาบางปฏิกิริยาเนี่ยเมื่ออุณหภูมิขึ้น delta G ลดลงนะครับ เมื่อบางอันก็อุณหภูมิเพิ่มขึ้น delta G เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ละปฏิกิริยาก็สามารถเกิดได้ผสมกันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่ใช้นะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยใน gasifier เนี่ยอุณหภูมิเขาก็จะเปลี่ยนแปลงตามลำดับโซนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาก็จะเกิดขึ้นได้ตามความเหมาะสม พวกเราลอง matching ระหว่างกราฟเมื่อสักครู่นี้กับตัวที่เป็น โซนให้ความร้อนของ downdraft gasifier ดูนะครับ ก็จะพบเห็น ความน่าสนใจของ thermochemistry ที่พูดถึงนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ครูอยากให้ดูเลยก็คือใน coal gasification นะครับ อันนี้ก็จะระบุอุณหภูมิไว้เลยนะครับ ว่าแต่ละช่วงอยู่ขึ้นที่เท่าไหร่บ้างนะครับ เห็นไหมครับ ปฏิกิริยาเกิดขึ้นคล้ายกัน เพียงแต่ว่าสารป้อน coal gasification ก็คือถ่านหินนะครับ ส่วนอันนั้นก็จะเป็น biomass นะครับ ชีวมวล พวกเราลองทำแบบฝึกหัดดูนะครับ จงคำนวณค่า enthalpy entropy ของปฏิกิริยานะครับปฏิกิริยา blowtorch water gas water gas shift นะครับ methane steam reforming นะครับกำหนดค่า heat of formation มาให้พวกเราแล้ว ลองคำนวณดูนะครับ มาดูงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นชนิดของชีวมวลต่อการเกิด gasification นะครับ เขาก็มีการใช้ชีวมวลต่างๆนะครับ มีที่เป็น มาดูองค์ประกอบของสารป้อนก่อนนะครับ สารป้อนที่ใช้ก็มีเซลลูโลสไซเลน ลิกนิน Japanese oak นะครับ Japanese red pine bark อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็นเปลือกสนแดงญี่ปุ่นนะครับ ไม่รู้ว่าแปลถูกหรือเปล่า แต่ละส่วนก็มีคาร์บอนไฮโดรเจน ออกซิเจน แล้วก็มีเถ้าในปริมาณที่แตกต่างกัน เมื่อนำมาผ่านกระบวนการ gasification นะครับผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากกระบวนการเนี่ย ก็จะให้แก๊สในปริมาณที่แตกต่างกัน ในกรณีของลิกนิน ซึ่งเป็นคาร์บอนค่อนข้างเสถียรจำได้หรือเปล่าครับ ลิกนินก็จะเป็นพวก phenolic compound เป็นส่วนใหญ่นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เกิดเป็นแก๊สก็จะมีปริมาณน้อยอยู่ที่ 52.8% ไม่น่าจะตื่นเต้นอะไรนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็น aqueous phase เป็น tar เป็น coke เป็น char นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับเสถียรภาพของ biomass ที่เราใช้นะครับ นี่โครงสร้างของเซลลูโลสไซเลนนะครับ แล้วก็เป็นของลิกนิน นะครับ เห็นไหมครับ เป็น phenolic compound นะครับ คราวนี้มาดูองค์ประกอบแก๊สที่เกิดขึ้นจากชีวมวลบ้างนะครับ อันนี้เป็น ปริมาณนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ conversion แก๊สที่เกิดขึ้นก็มีคาร์บอนมอนคาร์บอนไดไฮโดรเจน มีเทน อีเทนนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นไอโซหรือเป็นอะไรนะครับ สัญลักษณ์นี้ นะครับ แล้วก็ ดู ratio ของคาร์บอนมอนไฮโดรเจนต่อคาร์บอนมอนไฮโดรเจนต่อคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ก็ Japanese oak ให้คาร์บอนมอน สูงนะครับ คนที่ให้ไฮโดรเจนสูงมากๆเลยก็คือพวกที่เป็นไซเลนลิกนินนะครับ อันนี้เขามีการศึกษา thermogram ก็คือทำ TGA เนี่ยนะครับ ก็คือให้ความร้อนเข้าไป ชีวมวลก็จะเกิดการสลายตัวนะครับ แต่ละช่วงก็จะมีการสลายตัวที่แตกต่างกัน ไซเลน เซลลูโลส ลิกนินนะครับ จะเห็นได้ว่าลิกนินเนี่ยเกิดการสลายตัวที่อุณหภูมิสูงกว่าถูกไหมครับ เพราะว่าโครงสร้างเขาเสถียรกว่า ลองกลับขึ้นไปดูโครงสร้างอีกทีหนึ่งซึ่งเป็น phenolic compound ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ หมดแล้ว นะครับ นึกว่าเร็วกว่านี้ นะครับ ในกระบวนการ gasification เนี่ยนะครับ ครูว่าน่าจะมีอยู่ใน YouTube เหมือนกัน พวกเราลองค้นดู อ๋ออันนี้ครูหารูปเฉยๆนะครับ เดี๋ยวนี้ความรู้หาได้ง่ายนะครับ พวกเราลองสืบค้นจากแหล่งข้อมูลต่างๆ นอกเหนือจากที่ครูได้รวบรวมไว้ให้ นะครับ ลองดู gasification ดู animation กันบ้าง โอ้อันนี้สั้นๆ
Hello, I'm Steve, an engineer with the Department of Energy, and I'm going to explain what gasification is, how it works, and how industry uses this process. Gasification allows coal or even dry plants to be transformed into many useful everyday products in an environmentally friendly way by breaking down coal into molecular building blocks that can be reassembled
อ๋ออันนี้เป็น coal gasification นะครับ ลองเปิดดูเองก็ได้นะครับ
left behind would have to be carefully landfilled.
ลองเปิดดูเอง
These chemicals
โอ้อันนี้แอนิเมชันง่ายไปหรือเปล่าไม่รู้
turning carbon every day. Clean coal gasification can be done today.
นะ ครับ
DOE is developing technology to make this vision a reality.
ลองดูสิ Biomass
To learn more about this technology,
Gasification Process มีอยู่เหมือนกันนะครับ
gasification.
อันนี้เป็นอะไร
Refiners face significant challenges as they work to remain profitable in an increasingly competitive market. Upgrading low-value, bottom-of-the-barrel molecules, creating petrochemicals feedstock, and increasing crude flexibility are just a few examples.
ลอง search ดูนะครับเสียง ครูไม่ได้ตั้ง ให้มันดังมาก
At the same time, many refiners are looking for ways to reduce their carbon footprint and create their own low-cost outputs.
นะ ครับ งั้นพวกเรา ลองดู ล อง search แล้วก็ลองดูเองแล้วกัน
Shell can help overcome all of these challenges with the Shell gasification.
นะครับ มีความรู้มากมายอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ สืบค้น ค้นคว้าเพื่อให้ได้ความรู้ที่มันเพิ่มเติมมากขึ้น แล้วก็กว้างขวางมากยิ่งขึ้น ครูก็ได้แต่เล่ารายละเอียดในแต่ละส่วนให้ฟังนะครับ ซึ่งในบทที่2เนี่ยก็จะมีหัวข้อที่สำคัญสำคัญอยู่ 3 หัวข้อนะครับสำหรับกระบวนการ thermochemical process นะครับ ได้แก่ combustion นะครับ gasification แล้วก็ pyrolysis ซึ่งปริมาณของออกซิเจนและผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นแตกต่างกัน รายละเอียดพวกเราต้องหมั่นทบทวนนะครับ แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมอ่านงานวิจัยที่น่าสนใจในกระบวนการต่างๆนี้ด้วยนะครับ เพื่อดูว่าช่องว่างระหว่างงานวิจัยเราสามารถทำอะไรได้ แล้วเราสามารถนำวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเนี่ยไปช่วยในการเพิ่มพูนความรู้นะครับ ไปแก้ไขปัญหา แล้วก็สามารถเปลี่ยนมันให้กลายไปเป็นความสามารถเป็นการสร้างความสามารถในการแข่งขันให้ประเทศนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ครับ สวัสดีครับ